สวัสดีครับผมอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาดูหน้างานเทของทีมงานเสี่ยส้ม คันแรกครับ 7E เสียฟอร์ด จ้อยนะคะโอ้ยรถขนวัวมาจากไหนวะ จมจมจม จม อยากแต่ให้เขาจม อู้อู้อู้ อู้ยาวเลยครับดูน จ้อยนะคะปลาเดือดเถื่อนลุง โอ้ นี่ไปไม่ถึงกันเหรอนี่
ไปไม่ถึงติดลมก่อน
ติดลมก่อน
อันนี้เลยไป มันสวยสวยเด่น คือเด่นวาว
เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยโรงเรียนจีน เฒ่าแก่บอกให้สับระเบิด ถ้าไม่ระเบิดมันไม่ขึ้น เอาไม่ดับอ่ะ
ดับ
อ้าว พวก 7E นี่มันเฟืองเท่าไหร่กัน
7
1137ไหม
7 3 7ก็มี
เท่าแกบอกให้ขับแรงกว่านี้ เท่าแกบอกให้ขับแรงๆกว่านี้ เห็นกล้องต้องโชว์หน่อย นี่แหละเท่าแกชอบแบบนี้แหละ <laughs> มาดู838ครับ เดก้าเอ้ยร็อกกี้ เฮ้ย841 841คันนี้ ไปได้สบายๆเลยไหม841 โอ้ยยังยกไม่หมดเลยครับบอกตัวแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้มันมิดฝั่งนี้ มิดล้อเลยฝั่งนี้ ยัง ดีดครับ โอ้ โอ้ยกลับรถได้ปล่อยคราดไปเนี่ย โอ้มาอีกคันครับ อ้าวไปฝั่งนู้นเฉยวะ ฝั่งนี้ <laughs> หลอก โดนหลอก เอื้อ เอื้อ เออเออ แม่ ตั้งแต่เปลี่ยนกองโซล่านี่แรงว่ะ ฮะ
ตอนแรกว่าเป็นไรขึ้นบ่ไม่ไหว
ตั้งแต่เปลี่ยนกองโซล่ามาแรงกว่าเดิมว่ะ
เยี่ยม
เย็บ โอ้ โอ้โอ้พอโอ้ เรียบร้อยเลย เอียงแอ่งแม่งเลยครับนี่กล้ายกไม่เอา
เดินหน้าครับเดินหน้าจำไม่ได้
เดินหน้าก็ไม่ได้แล้ว
เดินหน้ามา
เรียบร้อยเลย เปิดฝาข้างครับ มาอีกคันแล้วโอ้ดู นี่อันนี้838ยก เหยียบทรงเลยเหยียบทรง มันไม่เอียงมาฟอร์ด เหยียบเร็วๆอ่ะ ไม่ต้องใส่เกียร์
ไม่ต้องใส่เกียร์เข้าใจไหมยกหนังไปเลยอ่ะ
เรียบร้อยจมคู่ครับ ไม่ต้องชะลอ
เหยียบตรงอย่างเดียวครับไม่ต้องใส่เกียร์ สื่อสารกันนิด
ดึงลงดึงดึงดึงโอ้แรงนะว่ะฟอร์ดไหมโอ้ ไม่แรงเนี่ยฟอร์ด โอ้ ยกเดดยกเดด ใส่เกียร์ เกือบแล้ว เกือบแล้ววางไหม วางไหม วางก่อน วางอีกป๋า เมื่อกี้แกไปทางนู้นผมบอกให้มาทางนี้แกก็มาแม่ ถ้าเททางนู้นไม่จมนะเนี่ย <laughs> หลอกให้มาได้เว้ย ยกยกยก อ๋อครับยก สุดยอด แค่นี้แหละ แจ๋วเลย คอนเทนต์คอนเทนต์
ทีเด็ดเสียปาล์มเนี่ย
<laughs> มา
คนชูต้องกินหน่อย
เสียวุฒิ939ยาวเลย ดูไอ้ฟอร์ดดูไอ้ฟอร์ด ไป ดูเส้นหน้ากว้างจะไปถึงไหม เออ โอ้ เอก โอ้ นี่ เป็นไหนอ่ะ
รถตามเองก็เองคอยล้มแล้วคอยตามเอง
ว้า รถแกแรงเนาะ แรงเนาะคันนี้939
เนี่ยที่บอกกระบูหมาอวยเนาะ
ฮะ
กระบูหมาอวย
เทอร์โบมหาอวย ไม่ใช่มหาอุดใช่ไหม
เอ๊ะมาอีกเปล่า
เอานี่น่าจะคันสุดท้ายครับพี่นนท์ งานนี้ก็ประมาณ2 ไร่ครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  โอ้โห
ส่งถึงที่ ครับ
โอ้ยเที่ยวละ50 บาทเองส่งถึงที่
รถไถไม่ต้องทำงานเลยแบบนี้ ไฟไหม้ อยู่ตรงนี้เลยอ้าวอยู่ตรงนี้เลย ไม่อยู่หรอก อ้าว
เรียบร้อย วาง วาง วางแล้วดีด เอาตัวรอดได้ไหมเอา ยกเดดดิ ยกเดด
อ้าวเร็วเร็วโอ้กำลังใจเยอะแยะเลยครับ ไอ้ตัวให้กำลังใจเลยครับ
50 บาทเองส่งถึงที่เลย ฟอร์ดขยับฝาท้ายหน่อย โยกโยก โยก ไม่รอดหรอกเอาเดี๋ยวดีดเอา ดีด วางก่อน วางแล้วถอยอย่างแรง ถอยขึ้นกองอ่ะ เดี๋ยว <laughs> โยกโยกถอยอ่ะแล้วก็ถอยแรงๆ ไม่น่าได้ น่าจะต้องลาก ติดกระโปรงแล้ว
เอาไว้ยกยกอีก เอาลงก่อน
ลงลงลง เอายก วางวางวาง
พอพอพอ
พอเดี๋ยว
ยกยก
มันฝาท้ายมัน
ยกยก
ถลาย วางนิดนึง
นิดนึงมานิดนึง
วางนิดนึง
อีกอีก อีก เอา
เอายก ยกสุดเลยยกสุด เดี๋ยวอะไรเอาดินใส่เอาดินใส่
เบรกไว้เบรกไว้
เบรกไว้เบรกไว้ก่อน หลุมลึกไง ยีใส่แค่นั้นนะใส่แค่นั้นบ่ เออได้อยู่ดิ ล็อก เกือบได้เนี่ยจังหวะเนี่ย มาดันบอสดัน <laughs> ยก ได้อยู่ มันต้องโยกเอาจังหวะ เจอกันใหม่ครับผม หมดแล้วดินอ่ะหมดแล้วเด้ นี่บอกงานแต่งเลยนี่ล่วงหน้าเนี่ย26 มกรา
โอ้งานแต่งแจกเสียวุฒิด้วย
เสียครับ ซองครับของดี
ของหมดตังค์นะ
<laughs> ของหมดตังค์